แม้การได้เป็นพระราชาพระเจ้าจักรพรรดิต้องอาศัยคุณธรรมเฉพาะจึงจะดำรงความเป็นพระราชาพระเจ้าจักรพรรดินั้นไว้ได้ ดังชาดกเรื่องราโชวาทชาดก คือทศพิธราชธรรม ธรรมของพระราชา มีเนื้อความต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ณพระเชตวัน ทรงปรารภโอวาทของพระราชาตรัสพระธรรมเทศนานี้ ในวันหนึ่งพระเจ้าโกศลทรงวินิจฉัยคดีเรื่องหนึ่ง ซึ่งวินิจฉัยไว้ไม่ดี มีอคติ เสด็จแล้วเสวยพระกรยาหารเช้า ทั้งทั้งที่มีพระหัตถ์เปียก เสด็จขึ้นทรงราชรถที่จัดไว้เรียบร้อยแล้ว เสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ทรงหมอบลงแทบพระบาท อันมีสิริดุจดอกปทุมบาน ถวายบังคมพระศาสดา ประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสปฏิสันถานกับพระเจ้าโกศลว่า ขอต้อนรับมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาจากไหนแต่ยังวัน พระเจ้าโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์วินิจฉัยคดีเรื่องหนึ่ง ซึ่งวินิจฉัยไว้ไม่ดี จึงไม่มีโอกาส บัดนี้พิจารณาคดีนั้นเสร็จแล้ว จึงบริโภคอาหาร ทั้งทั้งที่มือยังเปียก มาเฝ้าพระองค์นี่แหละพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่าขอถวายพระพร ชื่อว่าการวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรม เป็นความดี เป็นทางสวรรค์แท้ ก็ข้อที่มหาบพิตรได้โอวาทจากสำนักของผู้เป็นสัพพัญญู เช่นตถาคต ทรงวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรมนี้ ไม่อัศจรรย์เลย การที่พระราชาทั้งหลายในกาลก่อน ทรงสดับโอวาทของเหล่าบัณฑิต ทั้งที่ไม่ใช่สัพพัญญู แล้วทรงวินิจฉัยคดีโดยทำนองคลองธรรม เว้นอคติสี่อย่าง บำเพ็ญทศพิธราชธรรม ไม่ให้เสื่อมเสีย เสวยราชสมบัติโดยธรรม บำเพ็ญทางสวรรค์เสด็จไปแล้ว นี่แหละน่าอัศจรรย์ พระเจ้าโกศลกราบทูลอาราธนา พระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าถวาย ในอดีตครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระราชานั้น ได้รับการบริหารพระครรภ์เป็นอย่างดี ทรงประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาโดยสวัสดิภาพ ในวันขนานพระนามพระชนกชนนี ได้ทรงตั้งพระนามของพระโพธิสัตว์ว่าพรหมทัตกุมาร พรหมทัตกุมารนั้นได้เจริญวัยขึ้นโดยลำดับ เมื่อพระชนได้สิบหกพรรษา เสด็จไปเมืองตากศิลา ทรงสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกแขนง เมื่อพระชนกสวรรคตทรงดำรงอยู่ในราชสมบัติ ครอบครองราชสมบัติโดยทำนองคลองธรรม ทรงวินิจฉัยคดีไม่ล่วงอคติมีฉันทาคติเป็นต้น เมื่อพระองค์เสวยราชสมบัติโดยธรรมอย่างนี้ แม้พวกอำมาตย์ต่างก็วินิจฉัยคดีโดยธรรมเหมือนกัน เมื่อคดีทั้งหลายได้รับการวินิจฉัยโดยธรรม จึงไม่มีคดีโกงเกิดขึ้น เพราะไม่มีคดีโกงเหล่านั้น การร้องทุกข์ณพระลานหลวง เพื่อให้เกิดคดีก็หมดไป พวกอำมาตย์นั่งบนบัลลังก์วินิจฉัยตลอดวัน ไม่เห็นใครๆมาเพื่อให้วินิจฉัยคดี ต่างก็ลุกกลับไป สถานที่วินิจฉัยคดีก็ถูกทอดทิ้ง พระโพธิสัตว์ทรงดำริว่าเมื่อเราครองราชสมบัติโดยธรรมไม่มีผู้คนมาให้วินิจฉัยคดี ไม่มีผู้มาร้องทุกข์ สถานที่วินิจฉัยคดีถูกทอดทิ้ง บัดนี้เราควรตรวจสอบโทษของตน ครั้นเรารู้ว่านี่เป็นโทษของเรา จักละโทษนั้นเสีย ประพฤติในสิ่งที่เป็นคุณเท่านั้น จำเดิมแต่นั้นมาพระโพธิสัตว์ก็ทรงสำรวจดูว่า จะมีใครๆพูดถึงโทษของเราบ้างหนอ ครั้นไม่ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษในระหว่างข้าราชบริพารภายใน ทรงสดับแต่คำสรรเสริญคุณของพระองค์ถ่ายเดียว ทรงดำริว่าชรอยชนเหล่านี้ เพราะกลัวเราจึงไม่กล่าวถึงโทษ กล่าวแต่คุณเท่านั้น จึงทรงสอบข้าราชบริพารภายนอก แม้ในหมู่ข้าราชบริพารเหล่านั้นก็ไม่ทรงเห็น จึงทรงสอบชาวเมืองภายในพระนคร ทรงสอบชาวบ้านที่ทวารทั้งสี่นอกพระนคร แม้ในที่นั้นก็ไม่ได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษ ทรงสดับแต่คำสรรเสริญของพระองค์ถ่ายเดียว จึงทรงดำริว่าเราจะตรวจสอบชาวชนบทดู ทรงมอบราชสมบัติให้เหล่าอำมาตย์เสด็จขึ้นรถไปกับสารถีเท่านั้น ทรงปลอมพระองค์ไม่ให้ใครรู้จัก เสด็จออกจากพระนคร พยายามสอบสวนชาวชนบท จนเสด็จถึงภูมิประเทศชายแดน ก็มิได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษ ทรงสดับแต่คำสรรเสริญพระคุณจึงทรงบ่ายพระพักตร์สู่พระนคร เสด็จกลับตามทางหลวงจากเขตชายแดน ในเวลานั้นแม้พระเจ้าโกศลพระนามว่าพัลลิกะ ก็ทรงครอบครองราชสมบัติโดยธรรม ทรงตรวจสอบหาโทษในบรรดาข้าราชบริพารภายในเป็นต้น ไม่ได้ทรงเห็นใครๆกล่าวถึงโทษเลย ทรงสดับแต่คำสรรเสริญพระคุณของพระองค์เหมือนกัน จึงทรงตรวจสอบชนบท ได้เสด็จถึงประเทศนั้น กษัตริย์ทั้งสองได้ประจันหน้ากันที่ทางเกวียนอันราบลุ่มแห่งหนึ่ง ไม่มีทางที่รถจะหลีกกันได้ สารถีของพระเจ้าพัลลิกะจึงพูดกับสารถีของพระเจ้าพาราณสีว่า จงหลีกรถของท่าน สารถีของพระเจ้าพาราณสีก็ตอบว่า พ่อมหาจำเริญขอให้ท่านหลีกรถของท่านเถิด บนรถนี้มีพระเจ้าพรหมทัต มหาราชผู้ครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีประทับนั่งอยู่ สารถีอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดว่าพ่อมหาจำเริญ บนรถนี้พระเจ้าพัลลิกะมหาราชผู้ครอบครองราชสมบัติในแคว้นโกศล ก็ประทับนั่งอยู่ ขอท่านได้โปรดหลีกรถของท่าน แล้วให้โอกาสแก่รถของพระราชาของเราเถิด สารถีของพระเจ้าพาราณสีดำริว่า แม้ผู้ที่นั่งอยู่ในรถ นี้ก็เป็นพระราชาเหมือนกัน เราจะควรทำอย่างไรดีหนอ นึกขึ้นได้ว่ามีอุบายอย่างหนึ่ง เราจะถามถึงวัยให้รถของพระราชาหนุ่มหลีกไป แล้วให้พระราชทานโอกาสแก่พระราชาแก่ ครั้นตกลงใจแล้วจึงถามถึงวัยของพระเจ้าโกศล กะสารถีแล้วกำหนดไว้ครั้นทราบว่าพระราชาทั้งสองมีวัยเท่ากัน จึงถามถึงปริมาณราชสมบัติ กำลังทรัพย์ยศชาติโคตรตระกูลประเทศ ครั้นทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ครอบครองราชสีมาประมาณฝ่ายละสามร้อยโยชน์ มีกำลังทรัพย์ยศชาติโคตรตระกูล และประเทศเท่ากัน แล้วคิดต่อไปว่าเราจะให้โอกาสแก่ผู้มีศีล จึงถามว่า พ่อมหาจำเริญ ศีลและมารยาทแห่งพระราชาของท่านเป็นอย่างไร เมื่อเขาประกาศสิ่งที่เป็นโทษแห่งพระราชาของตน โดยนึกว่าเป็นคุณจึงกล่าวว่า พระเจ้าพัลลิกะราชทรงชนะคนกระด้างด้วยความกระด้าง ทรงชนะคนอ่อนโยนด้วยความอ่อนโยน ทรงชนะคดีด้วยความดี ทรงชนะคนไม่ดีด้วยความไม่ดี พระราชาพระองค์นี้เป็นเช่นนั้น ดูก่อนสารถีท่านจงหลีกทางถวายพระราชาของเราเถิด ลำดับนั้นสารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวกับสารถีของพระเจ้าภัลลิกะว่า ท่านกล่าวถึงพระคุณของพระราชาของท่านหรือ เมื่อเขาตอบว่าใช่แล้ว สารถีของพระเจ้าพาราณสีจึงกล่าวต่อไปว่า ผิว่าเหล่านี้เป็นพระคุณสิ่งที่เป็นโทษจะมีเพียงไหน สารถีของพระเจ้าภัลลิกะกล่าวว่า เหล่านี้เป็นโทษก็ตามเถิดแต่พระราชาของท่านมีพระคุณเช่นไรเล่า สารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง แล้วกล่าวว่า พระเจ้าพาราณสีทรงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ทรงชนะคนไม่ดีด้วยความดี ทรงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ ทรงชนะคนพูดเลาะแหละด้วยคำสัตย์ พระราชาพระองค์นี้เป็นเช่นนั้น สารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวว่าท่านสารถีผู้เป็นสหายขอได้โปรดหลีกจากทาง จงให้ทางแก่พระราชาของพวกเราผู้ประกอบด้วยคุณคือศีลและมารยาทมีอย่างนี้ พระราชาของพวกเราสมควรแก่ทางดำเนิน เมื่อสารถีของพระเจ้าพาราณสีกล่าวอย่างนี้แล้ว พระเจ้าภัลลิกะและสารถีทั้งสองก็เสด็จและลงจากรถปลดม้าถอยรถถวายทางแด่พระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีถวายโอวาทแด่พระเจ้าภัลลิกะว่า ธรรมดา พระราชาควรทรงกระทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเสด็จไปกรุงพาราณสี ทรงกระทำบุญมีทานเป็นต้น ทรงเพิ่มพูนทางสวรรค์ในเวลาสิ้นสุดพระชนม์ แม้พระเจ้าภัลลิกะก็ทรงรับพระโอวาทของพระเจ้าพาราณสี ทรงสอบสวนชาวชนบทเสด็จไปทั่วพระนคร ไม่เห็นมีผู้กล่าวโทษของพระองค์ จึงกระทำบุญมีทานเป็นต้น ทรงเพิ่มพูนทางสวรรค์ในเวลาสิ้นสุดพระชนม์ พระศาสดาทรงพระธรรมเทศนานี้มาเพื่อทรงถวายโอวาทแด่พระเจ้าโกศล แล้วทรงประชุมชาดก นายสารถีของพระเจ้าภัลลิกะครั้นนั้นได้เป็นพระโมคคัลลานะ พระเจ้าภัลลิกะได้เป็นพระอานนท์ สารถีของพระเจ้าพาราณสีได้เป็นพระสารีบุตร ส่วนพระราชาคือเราตถาคต นี้เอง